สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมนะครับ คลิปนี้พ่อพอกับแอด ช่วงเที่ยงเที่ยงครับ มือนี่ครับคลิปนี้แอดมาตามหาบ่าวเซียงครับนะครับ มาตามต่อแนวทางของบ่าวเซียง นะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาครับบ่าวเซียงให้บน แปดห้าสี่ นะครับ ออกหาซีซีครับมาสองตัวครับ ล่างให้ไว้สองหางครับ บ่เป็นสองเนาะเพื่อให้เลขไว้ ให้เลขสองหางแต่ว่ามันไปกลับน้ำมันก็จะเป็นสี่ครับ ก็คือให้ล่างไว้แปดเก้าหกเก้าครับกับพร้อมเก้าแปดเก้าหกครับ เต็มเต็มครับออกแปดเก้าครับผมล่างด้วยครับให้ล่างออกล่างสองหางแขนแขนแตกบึ้ม งวดก้อนหนานี่ เจ็ดห้าเจ็ดบาวเสี่ยงให้ไว้ห้าเจ็ดครับออกตรงๆคือกันครับผม ตอนนี้สามงวดติดนะครับ สามงวดติดแล้ว นะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ มาลุ้นกันต่อแอดมาหาบ่าวเซียง หลังปีใหม่บ่แม่นหลังปีใหม่หลังหวยออกตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งสองมือมานี่รอบนี้แอดมาเป็นครั้งที่สามครับเมื่อวานนี้มาเลาะหาบ่าวเซียงรอบหนึ่งแล้วบ่เห็นเพิ่น นะครับเมื่อวานนี้ ตอนอ่าตอนเช้านะครับแต่มื้อแลงมาอีกบ่เจอครับผมมื้อนี้ตอนเที่ยงแอดมาเจอบ่าวเซียงแล้วครับเดี๋ยวสิมีแนวทางจังใดเนาะไป ไปฟังจากบ่าวเซียงนำกันครับผม อ่าสวัสดีครับผมบ่าวเซียงสวัสดีคร
ครัับ
บ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี นะ
สวัสดีปีใหม่
อวยอวยพรให้ เอฟ ซี นะปีใหม่
เอฟ ซี มีแฟนคลับหลาย
ให้ เอฟ ซี มีแฟนคลับหลายๆ
อยู่คู่ ภาคอีสานเฮาโดน
อยู่ภาคอีสานโดนๆ
ครับ อย่าสิมีความเจ็บความป่วย
อืม
มีแต่ เฮงๆมันๆโชค
อ้าวให้เฮงๆมันๆโชคๆเนาะครับให้ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ครับสีโซกบ่โซกสิมันบ่มัน ก็อยู่ที่บ่าวเซียงเด้บัดนี้ บัดนี้วันที่สิบเจ็ดมกรานี่ฮู้บ่ว่าเลขบ่าวเซียงเข้าเต็มๆนี่บังหัน
ครับ
เลขเข้าเต็มๆเลยแปดเก้าเก้าแปด เลขเมืองผีเลขจากยมทูต งวดวันที่สิบเจ็ดได้มาไปบ่าวเซียงได้มายัง
ครับ
ได้มาแล้ว
ครับ
พร้อมที่จะบอก เอฟ ซี เราไป
ครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
อ้าวครับพร้อมแล้วกัน จัดเลยตัวบาทนี้เนาะ อ่ะเอาหน้านี่ได้บ่าวเสียงเด้อนี่ อ่ะ เอาปากกาสีไหน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอ่ะจัดไป อ่ะ เอาเด็ดๆเด้อ
งวดก้อนแปดเก้าเขาบ่
ว่ากะเข้าหันตัวแปดเก้า <laughs> กะเข้าแปดเก้าตัวงวดก่อนนะ <laughs> มันออกแปดเก้าเต็มๆเลยเด้บ่าวเสียง อ่ะตอนนี้บ่าวเสียง กำลังจะเขียนให้ครับ เลขจาก ยมทูตครับ บ่าวเสียงเลขเมืองผี วันที่สิบเจ็ดมกราคมท่านออกงวดต่อไป สิบเจ็ดบ่บ่าวเสียงคือสิให้งวดวันที่หนึ่งบ่ สิบเจ็ดบ่
ครับ
เป็นวันที่สิบเจ็ดได้ต่อไป หนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับหนึ่งเจ็ดเอาบาทนี้เอาแขนแขนคือเก่าเด้อ สองหางแตกโป๊ะคือเก่าหลอด
อืม
เฮ็ดตำบักฮุงว่าบ่าวเสียง กินตำบักฮุงมาที่เนาะนี่เนาะ <laughs> นี่บ่าวเสียงกำลัง ทำสมาธิครับผม
เจ็ดเจ็ดแล้ว
บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
อืม อืม
แล้วหรอบ่
ครับ
เสร็จเรียบร้อย ใส่โชว์รูปบัดนี้ ตึ๊บ บนให้ตัวใด ขีดเส้นใต้ให้ในเปียงให้ตัวใดบน
บนให้
ตู้ เอาบาทนี่ เอาบนให้ เดี๋ยวนิ่งๆถือนิ่งๆยัดดินดูเลยไหมเนาะมันไม่เห็นก็ถือดีๆอ่านี่เนาะ นี่ครับ ไปไหม มา อ่าบน สองแปดห้า ล่าง ถูกต้องปะ
ครับ
อ่ะ นี่เด้อครับบาทนี่เด้ออ่าถือไว้ ถือขึ้นสูงๆจังหน่อยเอาไว้ตรงตรงหน้าอกเออ เดี๋ยว อ่ะ เออเอาไว้แบบนี้ได้เอาขึ้นยังซี่ได้ไหมล่ะ จับตรงนี้จับตรงนี้ เออ นี่ครับ บ่าวเสี่ยงไห้ไว้แล้วนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมาลุ้นไปน้ำกันว่างวดนี้ จะแตก เต็มเต็มครึ่งงวดที่ผ่านมาบ่ ตรงนี้เห็นมันงำเข้าไปไหมล่ะ มันบ่เห็นเออถือเออโอเค อ่ะเออนิ่งๆนะ ล่างให้ไว้ สองหางคือเก่าครับแต่ว่ากลับน้ำกลายเป็นสี่ครับก็คือสามเก้าเก้าสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม เนาะครับเบาเสียงเนาะ แมนบ่
ครับ
โอเคครับผมบัดนี้เบาเสียง เน้นให้บ่ เอาถ้าถ้าเน้นวงเลย
เน้น
วงเลย
ไป ที่เลขออกวันอังคาร ถ้าแม่นวันอังคารก็สองห้าแปดแปดห้าสอง
บ่ เอา ถ้าถ้าเอาตามวันจริงๆมันจะเป็นวันอังคารเนาะถ้าวันที่สิบหกแต่ว่าวันที่สิบเจ็ดมันจะเป็นวันพุธนะครับแต่ว่าเบาเสียงให้ไว้สองแปดห้าเด้อครับผม วันอังคารบ่เบาเสียง ถ้าวันอังคารพี่ดิวันอังคารคืออันไหนแท้
เลขออกที่สองออกวันอังคารออก สองแปดห้าห้าแปดสอง
บ่ โอ้เดี๋ยวเด้อ อ่าเดี๋ยวเคลียร์กันไกลๆก่อนครับ นี่นี่อันอันนี้วันอาทิตย์จันทร์อังคาร นี่วันอังคาร ถึกถึกตัวบ่
ครับ
แม่นสองแปดหาบ่
ครับ
พอวันอังคารมันจะเป็นหกสองเก้าดิ หรือว่าจะเอาหกสองเก้าไว้เป็นตัวรอง อ๋อแต่ว่าเบาเสี่ยงยืนยันว่า เป็นสองแปดหาว่าสั่นครับเอาเมื่อเป็นหยังครับผมถ้าท่านใด มักของวันอังคารกะไปจับเบื้องหกสองเก้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าเบาเสี่ยงว่าวันอังคารแต่ว่าเลขคือสองแปดห้าแต่ว่าเบาเสี่ยง เบาเสี่ยงสิว่าขีดตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ที่จริงมันเป็นวันอาทิตย์ที่เพิ่นเขียนแต่ว่าวันอังคารเพิ่นว่าเรียกว่าวันอังคารแต่ว่าสองแปดห้า เพิ่นเอาปากกาแดงย่ำใส่อีกครับเมื่อกี้แอดถามว่าว่ามันหกสองเก้าบอกเพิ่นก็ยังย่ำอยู่ที่ตัวเก่าคือสองแปดห้า นะครับยังย่ำอยู่ที่สองแปดห้าคือเก่าแต่ว่าถ้าท่านใด จะมักตัวเลขวันอังคารก็จับหกสองเก้าครับที่จริงเลขมันออกวันพุธครับพอวันอังคารมันตรงกับวันคู่นะครับเนาะแต่เบาเสียงยังยืนยันอยู่ที่สองแปดห้า แม่นบ่ครับเบาเสียง
ครับ
ถูกบ้างวันนี้
คาดว่าก็สิเป็นเลขเลขล่างเลขบนล่ะ ถ้าหั้งจั่งใดล่ะ ซื้อกลับเอา จะได้ไปซื้อหยังล่ะ เลข ซื้อเลขของอันนั้นหลาย ซื้อน้อยน้อยอย่าซื้อหลาย
ซื้อหน่อยอย่าซื้อหลาย
ครับ
คันซื้อหลายมันสิบ่ถูกบ่คือจังได
ครับ
<laughs> โอ้ยคันซื้อหน่อยมันก็บ่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเนาะ <laughs> เอาโอเคครับผมจังไดกะขอบคุณบ่าวเซียงหลายๆเนาะมานำหาครั้งที่สามจังค่อยเจอนะครับมือว่านนี่มาสองรอบก็บ่เจอนะครับมือนี้ก็ได้แนวทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผมเอาขอบคุณบ่าวเซียง